สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำอาชีพค่ะอาชีพที่ดิฉันจะแนะนำวันนี้นะคะก็คือการปั้นหม้อค่ะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำหมู่บ้านสันจกกนะคะและวิธีการขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ติดมือ อ๋อบ้านสันจุกปกนะเจ้าก็ริเริ่มปั้นหม้อตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะเจ้า ถึงปัจจุบันนี่พ่อบ้านสันจุกปกนี่มันสถานที่ ดินมันเหนียวนะเจ้าเวลาปั้นหม้อคือออกมาแล้วมันจะบะแตกบะเล่า ก็จะมี ญาติพี่น้องสิบกว่าครอบครัวเจ้ามาช่วยกันทำ อย่างปั้นดินเผาขายของ จังหวัดพะเยานะเจ้า แล้วก็ ทุกวัน ก็จะมีรายได้เสริมกันตลอดนะเจ้า เพราะบ้านอื่นเปิ่นทำบ่ได้เพราะดินเปิ่นบ่ได้มาตรฐานนะเจ้าเพราะบ้านสันจุกปกนี่ดินได้มาตรฐานดินเหนียว แล้วก็ ดั้งเดิมเปิ่นมาเปิ่นก็ใจกันแบบนี้อะเจ้าก็เลยเป็นทำถึงปัจจุบัน ก็ลูกหลานก็เลยมีรายได้สืบต่อกันไปเจ้า
คือไปอบนะ อบสมุนไพร ใส่ยาแบบนี้ก็ต้องหลุมนะครับ
อ๋อเวลาเวลาหม้อนี่ออกเตาไปนะเจ้าก็จะจะได้ขายดีในร้านก้าของบ้านสันจุกปกนี่นะเจ้าแล้วก็หลังจากนั้นก็ ในหมู่จังหวัดอื่นนะเจ้า ของอำเภออื่นจังหวัดอื่นก็เอารถมาซื้อเองนะเจ้า มาซื้อจากตีหงปันหม้อตีบ้านสันจุกปกนี่นะเจ้า ตอนนี้ก็มีเตาเผาอยู่สองเตายังบ่ค่อยพอนะเจ้าเพราะตลาดกว้างนะเจ้า
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับอาชีพนี้เราควรอนุรักษ์อาชีพนี้ไว้กันนะคะและสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ